มื้อนี้มาทักทายสวัสดีปีใหม่พี่น้องเฮาอย่างเป็นทางการเด้อจ้ะ เอาบรรยากาศงานแต่งงานของลูกชายมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ส่งลูกขึ้นรถไฟมาบุรีรัมย์ก่อนสองมื้อจ้ะ จากนั้นพ่อแม่ก็นำมาพาพี่น้องเฮาทางอุบลมาร่วมงานแต่งลูกชายจ้ะ เดินทางใช้เวลาห้าชั่วโมงจ้ะ จากอุบลมาฮอดอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ อีกบ่โดนพี่น้องทางโคราชก็มาฮอดจ้ะ พ่อใหญ่ชัยเลาเป็นคนโคราชอำเภอบัวลายเด้อจ้ะ ญาติพี่น้องเพิ่นมาฮอดก็กินข้าวร่วมกันจ้ะ ได้ฤกษ์แห่ขันหมากแล้ว เวลาเก้าโมงสิบเก้านาทีก็เตรียมตัวจ้ะ เจ้าบ่าวก็เฮ็ดคูลู่อยู่จ้ะลูกชายข้อยพี่น้องเอ้ย แม่เจ้าบ่าวก็ยืนเพ้อเว้ออยู่พู้น <laughs> มื้อนี้มีรถแห่พร้อมเด้อจ้ะ <laughs> รถแห่สุดมินิ เจ้าบ่าวเบิ่งหน้าเจ้าบ่าวหล่อบ่พี่น้องลูกชายข้อย เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วบัดนี้ ก็หนาวหนาวจ้ะ เช้าวันที่ห้ามกราสองห้าหกแปด แห่ขันหมากมาฮอดประตูเงินจ้ะ ก็ผ่านไปได้สบายสบายจ้ะ ผ่านประตูเงินประตูทองมาแล้วก็สิเป็นขั้นตอนการล้างตีนเจ้าบ่าวจ้ะพี่น้อง ประเพณีงานแต่งงาน เจ้าบ่าวจากอุบลมาหาเจ้าสาวทางบุรีรัมย์จ้ะ ล้างตีนแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็มารับเอาเขยจ้ะบาดนี้ เอาผ้าสรงไหมอย่างดีมานุ่งให้ ปีนี้ก็อากาศหนาวคักเด้อจ้ะ ก็พี่น้องเฮาก็รักษาสุขภาพนำจ้ะ ปีหกแปดรู้สึกว่าหนาวโดนคัก เจ้าบ่าวก็รูปหล่อหน้าตาดีอยู่จ้า หน้าตาดีคือแม่เด้อลูกชาย <laughs> ย่องเอาเจ้าของจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มีความสุขหลายจ้ะ ลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝา จากนั้นเพิ่นก็สินับสินสอดทองหมั้นละจ้ะบัดนี้ เพิ่นก็ให้ผู้ใหญ่บ้านกับแม่บ้านเพิ่นมานั่งเหยียดขาออกอย่างดีพู้นเด้อจ้ะ เอาผ้ามารองไว้ นับครบเรียบร้อยก็เอาให้พ่อดองจ้ะ พ่อดองถือคราวหนึ่งเงินก็เอาให้แม่ดองเบิดซุบาทละ แล้วแต่เลาสิจัดการว่าซั้น <laughs> ได้สินสอดทองหมั้นครบแล้ว แม่ดองเพิ่นก็ป่ะไปสิพาไปเอาลูกไผ่ เอาให้ถูกคนเด้อเลาว่า ไปไปลุ้นนำกันลูกไผ่ข้อยเจ้าสาวมื้อนี้สิงามส่ำใดพี่น้องเอ้ย ไปกันจ้า พาไปเอาลูกไผ่ ข้อยสิเอาถูกบ่เพิ่นว่าเอาถูกคนบ่น้อเพิ่นว่า ไปเบิ่งนำกันจ้ะ ข้อยสิจับเอาถูกคนบ่ โอ้ นี่เด้ลูกไผ่ข้อยงามขนาดพี่น้องเอ้ย แต่งหน้าแล้วงามขนาดเลย ออกมาเข้าพาขวัญจ้า ชายข้อยเห็นเจ้าสาวเพิ่นงามยิ้มเปื่อยเปื่อย <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็สวมสร้อยสวมแหวนจ้ะ ตามประเพณีตามขั้นตอนพี่น้อง อ้าว อาเต้ อาเต้ เอาสร้อยมาใส่ให้ ลูกไผ่ข้อยว่า <laughs> ฟ้าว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 อยากใส่แล้ว การแต่งงานก็เป็นการเริ่มต้นของชีวิตคู่เด้อจ้ะ บ่แม่นตอนจบคือในหนังในละครเดะ ในหนังในละครก็คือตอนจบเพิ่นได้แต่งงานกันก็จบ นี่คือการเริ่มต้นชีวิตคู่จ้ะ ก็ขอให้ทั้งสองมีความสุขความเจริญ ครองรักกันไปโดนโดน รักกันแพงกัน อยู่ดีมีแรงอยู่กับพ่อกับแม่ ลูกไผ่สิไปอยู่นำอยู่อุบลจ้ะพี่น้อง แม่ต้อยมีลูกชายผู้เดียวก็เลยเอาลูกไผ่ไปอยู่นำ รักคือลูกคือเต้าเจ้าของล่ะจ้ะ เอาคำหมากใส่มือให้เจ้าบ่าวเพิ่นคำหนึ่ง จากนั้นก็สู่ขวัญเรียบร้อย ญาติพี่น้องเราทั้งฝ่ายเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็มาผูกแขน เพิ่นก็ผูกเงินให้นำจ้า เพื่อเป็นทุนเป็นฮอนในการสร้างชีวิตคู่สร้างครอบครัวกันต่อไปจ้ะพี่น้อง ประเพณีอีสานเราเฮ็ดแนวนี้จ้ะ เรียบร้อยก็ถ่ายรูปจักหน่อย ลูกชายข้อยก็ซื่อซื่อโกโด บ่กอดบ่หอมพอเม็ด อีหล่าข้อยกอดเองก็ได้หวา จากนั้นก็ส่งตัวเจ้าบ่าวเข้าหอจ้า พิธีขั้นตอนสุดท้าย เอานอนทางใดน้อลูกข้อยว่า <laughs> ลูกหลานมานอนทางขวาผู้ชาย เออ ผู้หญิงอยู่ทางซ้าย กอดซั้นตั่ว นอนซื่อซื่อแม่มันสิได้หลับง่ายเนาะ <laughs> หอมให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำแหน่ เสร็จพิธีจ้า กลับมาฮอดอุบลเราแล้ว ยายต้อยก็มาพ้อหมอลำบาดนี้แนวมัก มื้อนี้จั่งแม่นหมานคักเด้อ ต้อนรับปีหกแปดจ้ะ ขอให้พี่น้องเราทุกคนมีแต่ความสุขจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่มาเบิ่งจนจบเด้อ สวัสดีจ้า